ในวันนี้ได้มีโอกาส ไปร่วมนะงาน ทำบุญ ทอดกฐิน สามัคคี นะกัน เออ ก็มีการเตรียมตัวนะครับ ก็ตื่นขึ้นมาประมาณตีสี่กว่า กำหนดการก็ มีเป้าหมาย ในการที่จะ ไปร่วมทำบุญกุศล ทอดผ้ากฐิน เอ่อสองสถานที่ด้วยกัน เอ่อก็เป้าหมายแรกเนี่ยกลุ่มกัลยาณมิตร เอ่อได้ จัดกองผ้า กฐิน นะก็เตรียมการกันมา พอสมควรแล้ว ผู้พูดก็มีโอกาส ได้ไปร่วม งาน นะ ก็ปรากฏว่าได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น จากการทำกุศล ทอดผ้า กฐิน นะในกิจกรรม นะที่วัดแห่งนี้ ก็สิ่งที่ได้เห็นเนี่ย ก็จะหยิบเป็นสาระ เป็นเรื่องๆไปนะครับ เราก็ได้ เห็นการตื่น ตาตื่นใจ ของบุญกุศล ของผู้นำ ผ้ากฐิน ไปทอด ให้เกิดบุญกุศลสืบๆกันมาสืบๆกันไป แล้วก็ เดินทางไปถึงสถานที่ ก็ประมาณสักแปดโมง เศษนะกำหนดการ ก็จะมีการนำผ้ากฐิน ทำพิธีกรรมเนี่ยประมาณเก้าโมง เก้าโมงเช้านะครับ ก็ระหว่างที่มีเวลาอยู่ ก่อนเริ่มพิธีกรรมประมาณสักครึ่งชั่วโมง เศษ ก็ได้มีโอกาสนะฮะได้เห็น เอาเรื่องราวของ ผู้ที่ เข้าไปทำบุญกุศลเนี่ย ก็ก็มี สองแบบด้วยกัน นะครับ ในแบบที่มีความศรัทธานะครับ ที่จะสร้างบุญกุศล ทอดผ้ากฐิน พร้อมกับมีความตั้งมั่น ในในการที่จะให้องค์กฐิน สำเร็จ นะ ลุล่วงไปด้วยการกระทำ ด้วยความปราณีต ด้วยการคาดหวังนะ ต่างๆ ผู้พูดเองก็ก็ได้มีโอกาสเห็นอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ได้เห็นบุคคลที่เข้าไปร่วมงานผ้ากฐินนี้นะฮะ ก็บังเอิญนั่นแหละครับความจริงก็ไม่ได้ไปจ้องจับหรือ จะไปกล่าวร้ายอะไรนะครับแต่ แต่ก็มีส่วนที่มีความมุ่งหวัง เรื่องชีวิตนะครับเรื่องชีวิต ก็ได้เห็นนะว่า เอ่อ มีผู้คนนะครับ ก็ก็ไปเพื่อเพื่อเพื่อจะทำความสุข ในเรื่องของการบริโภคก็มี นะครับ อันนี้เราได้เห็นตามภาพที่เห็น ออพอดีตาได้เหลือบไปเห็น บางท่านนะครับก็เห็นว่า บางทีเนี่ยผมเห็นหยิบเขาเรียกว่า เป็นการกล่องอาหารเนี่ยกล่องอาหาร จัด เก็บ ขน นำไปสู่เป็นส่วนตัวเนี่ยเป็นตั้งๆเลยผมก็ดูว่ามัน มันเอาไปบริโภคเองก็คงจะไม่ ไม่ใช่เรื่องที่ที่ที่จะบริโภคในเวลาเดียวกันเนี่ย สี่ห้ากล่องเนี่ยในคนคนเดียวผมว่าบางที มันเหมือนกับ ไม่ได้ใช้บริโภคเฉพาะตนนะครับ ก็ก็เหมือนกับ ได้เห็นว่า ผู้ที่จัด งานก็ดี นะและผู้ที่ไปร่วมงานก็ดี ก็จะเห็นว่าการที่ทำการกุศล ก็เกิดโทษเกิดภัยได้นะครับ เกิดบุญก็มากนะครับแล้วก็เกิดโทษเกิดภัยก็ได้ นะฮะเพราะว่าการที่บุคคลที่มีเจตนา ในการเข้าไปสู่ส่วนกลางนี่นะฮะส่วนกลางในวัด ในพิธีกรรมแห่ง ศีลสมาธิปัญญาด้วยแล้วก็เรื่องของการสร้าง แนวทางสั่งสมนะฮะสร้างบุญสั่งสม ให้เกิดเข้าไปในจิตในใจนะครับแล้วก็สู่การกระทำ นอบน้อมนะสำรวม กายวาจาใจไปด้วยนะฮะ ไอ้ที่หยิบเรื่องที่ปรากฏ ขึ้น ว่ามี บุคคลสองส่วนนี้นะฮะ ถ้าอะไรก็ตามที่เราเห็นเจตนาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ การที่เราจะเข้าไปในวัดไปทำกุศลกันเนี่ย เอ่อก็ต้องต้องมีการอธิบายนะฮะ ว่าบุญมีคุณอย่างไรนะครับ และการที่เกิดบาปเนี่ยมันเกิดแบบไหนนะฮะ การรักษาศีลเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง นะการสละเกื้อกูลมีคุณอย่างไร การอ่อนน้อมสัมมาคารวะ มันมีโทษมีดีหรืออย่างไร ด้วยนะครับ ผู้พูดเองก็ได้เห็นผู้จัด ผู้นำผ้ากฐิน เอ่อไปทำการทอดเนี่ย ก็ขอชมเชยนะครับว่า เอ่อผู้จัดเนี่ยเขามีเจตนาอันบริสุทธิ์ มุ่งมั่นนะฮะและก็แน่วแน่เด็ดขาด นะครับ ทีนี้ในเรื่องของการ ที่เรา จะมาทำการกุศลกันเนี่ยมันมีประเด็นอยู่ อยู่ว่า ให้ความสุขกันและกันนะครับ ให้กิจกรรมนั้นเกิดความสุขกันและกัน เป็นเรื่องสำคัญนะครับ การที่เรา จะนำเสนอ เออการที่เป็นบุญ นะ ก็ก็ก็จริงแต่เราก็ต้อง อยากอยากให้ให้มีเรื่องของการ ระลึก นำเสนอเรื่อง เอ่อศีลอย่างไรกฐินเป็นอย่างไร ทานการให้การเกื้อกูลมีดีอย่างไรนะครับ แล้วก็ได้มีการนำเสนอก่อนชี้นำนะฮะ ผมก็ปลื้มใจนะครับเพราะผู้จัดเนี่ยเขามีความศรัทธา เอ่อสูงมากแล้วก็ มีเจตนาที่ดีด้วยนะครับเสียสละก็สูงส่ง เราก็ปลื้มใจนะเพราะว่ามี พุทธบริษัทเนี่ย ที่เห็นความสำคัญของการดูแล พุทธศาสนาให้มี ภิกษุสงฆ์ สมุติสงฆ์ ก็ตามนะฮะมีการทำกิจ ของสงฆ์ได้มีการ รับผ้ากฐินเพื่อสืบทอด พุทธศาสนานะ อันความบริสุทธิ์ สืบต่อไป แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ผู้พูดเองก็ดีใจส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ ก็เห็นความเศร้าใจนะครับว่า เศร้าใจคือในเมื่อไม่มี คำแนะนำชี้นำหรืออบรม ให้ชาวพุทธบริษัท ที่เดินทางเข้ามา ในส่วนวัด ที่ทำกิจกรรมเหล่านี้ นะให้เข้าใจกันสัก สิบห้านาทีนะฮะ มีการนอบน้อมนะอย่างไร มีการอนุโมทนาอย่างไร มีการทำกิจ ของ เอ่อเอ่อบาละต่างๆอย่างไรนะฮะ ได้เห็นนะฮะว่าสิ่งเหล่านี้ <coughs> อาจจะ ทุกคนมีนะฮะแต่แต่การนำเสนอให้ให้คนยุคใหม่เนี่ย ก็มีความสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเราไม่ได้ปลูกฝัง เขาเรียกว่าจิตวิญญาณ <coughs> ของบุญ ของบาป ของศีลธรรม ของการสำรวมกายวาจาใจ ของการที่จะฝึกฝนอบรมควบคู่ กับการสร้างบุญกุศล ด้วยนะครับอันนี้คือ คือคือส่วนที่ที่ผู้ผู้จัดนำเนี่ย โหผมเห็นแล้วผมปลื้มใจนะครับ ปลื้มใจและขอสาธุการด้วยในเรื่อง ศรัทธาในเรื่องความตั้งมั่น ในเรื่องกิจกรรมที่ผู้จัดได้ มุ่งมุ่งมั่น แล้วก็ปรารถนาดีนะครับ ให้ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมนั้น ได้สร้างกุศลกัน ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ แต่เมื่อเมื่อไม่มีการ เอ่อก็เรียก บวกลบในเรื่องของ กุศลและอกุศล ในกิจกรรมเหล่านี้ ก็ทำให้เกิดสั่งสมไปด้วยความไม่รู้นะครับ เมื่อความไม่รู้เกิดขึ้นเนี่ยการที่ มีผู้มีจิตใจดีงามเนี่ยเข้าไปสร้างกิจกรรมการกุศลต่างๆไม่ใช่หมายถึงเรื่อง การทอดผ้ากฐินอย่างเดียวนะครับ ก็หมายถึงการเข้าไปสู่กิจกรรม ในส่วนกลาง ในระบบศาสนาซึ่งประกอบไปด้วยจิตใจ เพราะนั้นมันจึงเห็นว่ามีความสำคัญนะว่า เออ ผมผมเห็นว่าบางที ผู้จัดเนี่ย ก็เป็นห่วงเป็นใยนะฮะในเรื่อง เอ่อสาระของการนำเสนอเรื่องบุญกุศล นะครับ แต่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องประกอบกับการ สามัคคีนะครับแล้วก็ นำเสนอให้ความสุข ร่วมกันนะฮะ มีการพูดคุยกันนะมีการ ตั้งหัวข้อ ความดีความไม่ดี การพิธีกรรมต่างๆเนี่ย ให้เข้าไปถึงการเรียกว่าวัดจิตวัดใจ นะบุญที่จะเกิดนั้นก็จะได้ทั้งบุญด้วยและก็บารมีด้วย เพราะบุญมันเกิดจากความตั้งศรัทธาอยู่แล้วนะแล้วก็ ไอ้ส่วนบารมีก็คือ มีการทำความเข้าใจ และสู่การปฏิบัติการนะครับ และให้นำเสนอให้การน้อมอนุโมทนา กันในแนวคิดคล้ายคลึงในแนวเดียวกัน ประกอบไปด้วยนะทานศีลสมาธิ ปัญญานะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยการสำรวม กายนะฮะวาจาแล้วก็จิตใจ นะเพราะฉะนั้นปัจจัยที่เรามีโอกาสได้สร้างบุญและกุศลนั้น ก็ไม่ได้จำกัด ว่าจะต้อง เป็นโปรแกรมมากน้อย แต่ที่จะเกิดประโยชน์มากเนี่ย เอามันเกิดที่ จิตใจที่มีการทำความเข้าใจ นะว่าการที่พระคุณเจ้า หรือพระสงฆ์นั้น เป็นผู้ที่ครอง ดูแลเรื่องระบบจิตวิญญาณเนี่ยท่านทำหน้าที่ระมัดระวัง กฎเกณฑ์นะฮะต่างๆก็ก็เป็นภาระที่ ท่านก็หนักอยู่นะครับ ส่วนผู้ที่มีความศรัทธาเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยว่า คำว่าบุญที่เกิดเนี่ยส่งผล ต่างๆให้ผู้ที่กระทำนั้น เกิดความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะเพราะว่า เอ่อเพราะว่าเมื่อทำแล้วจิตใจสบาย เมื่อเข้าไปร่วมกิจกรรมอนุโมทนา ก็เกิดบุญกุศลนะฮะ และก็สามารถยกจิตยกใจนะให้ขึ้นไปสู่ ความ พอดี นะพอเหมาะกับตัว เองที่มีบุญและวาสนา นะฮะ แล้วก็ได้เห็นว่า ถ้า กิจกรรมต่างๆในส่วน เข้าไปสู่ในวัดนั้น มี มี การอธิบาย เนื้อหาสาระ บุญเกิดอย่างไร การสำรวมกายวาจาใจเป็นบุญกุศลอย่างไรเป็นบารมีอย่างไร นะแล้วก็ สิ่งที่ ทำภารกิจเคลื่อนไหว ประกอบไปด้วยระเบียบวินัยนะประกอบไปด้วยการอ่อนน้อม การระลึกต่างๆกันและกัน นะ ก็ก็ก็เห็นว่า เมื่อเรา สร้างกิจกรรม ต่างๆที่เป็นบุญกุศล ผู้ที่กระทำผู้นำก็ดีผู้ร่วมกระทำก็ดี ย่อมเกิดบุญ และเกิดบารมี และก็ได้เกิดปัญญา ในกิจกรรมในการทอดผ้ากฐิน ในโอกาสที่เราได้เห็นวันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า เอ่อกำลังใจของผู้ที่ จัดกิจกรรมนี้นะมีความศรัทธามุ่งมั่น นะแล้วก็มี การตั้งมั่นด้วย การพัฒนา นะวัดวาอารามเสนาสนะ ให้เกิดความ เจริญ ทางวัตถุ นะจริงๆแล้วก็ประกอบไปด้วยจิตใจนะครับ เพราะมนุษย์เราเนี่ยสิ่งที่บกพร่องเนี่ยแล้วก็ กำลังใจตกหล่นลงเนี่ย ก็เหตุว่า ยังไม่ ทำความเข้าใจเรื่องของสร้างบุญและก็สร้างบารมี และก็ทำให้ชีวิต มีความแข็งแกร่งอย่างไรนะครับ ผู้พูดเองก็ได้มองว่า ถ้าเราได้มีโอกาส เอ่อ เขาเรียกว่าเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยถ้าเราได้มีโอกาส บรรยายธรรมนะหรือ เอ่อทำความ เอ่อเป็นขั้นตอนแรกนะฮะ ในการที่จะมีการทำกิจกรรมนะ ทำกิจกรรมการกุศลที่เป็นการปฏิบัติเนี่ย ก็ขอให้เรา เอ่อมีการรวบรวมนะ มีการยิ้มแย้มแจ่มใส มีการให้ วิยาก็ดีหรือเป็น พระคุณเจ้าก็ดีนะครับ มีการรวมกำหนดเวลารวมนะฮะ รวมในกิจกรรมว่าขณะนี้เวลาก่อนที่เราจะไปทำ กิจกรรมหน้าที่ก็ขอให้รวมตัวกัน กับพระบูชาพระสมาทานศีล อธิษฐานนะครับ อธิษฐานและให้เกิดการละอายต่อบาปนะครับ ในการที่จะละอายต่อบาปเนี่ยบางทีต้องใช้ญาติโยมนะครับหรือวิยาก็ดี หรือผู้จัดก็ดีเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ ที่บรรยายจำแนกเป็นสาระไป นะเพราะนั้นการที่เรา เอ่อทำบุญกุศลเนี่ยมันเกิดบุญอยู่แล้วนะฮะแต่ น่าสงสารคนที่หรือบุคคลที่ ไม่เข้าใจนะครับว่าการที่เรามาวัดเนี่ยเราจะได้บุญกลับหรือได้บาปกลับนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ส่วนที่หลายท่านที่ไม่เข้าใจก็จะเกิดโทษเกิดภัย เหมือนกันนะทำให้ วิถีชีวิตเนี่ย บกพร่องได้เพราะติดกรรมนั่นเองครับ เราได้พูดเรื่องกรรมกันมาว่าเมื่อวันก่อนนี้นะว่าไอ้กรรมเนี่ยเป็นกุศล และกรรมอกุศล ก็ในสาระนี้ก็เหมือนกันนะฮะเราก็จะเห็นว่า กุศลที่เกิดขึ้นจากเจตนาของผู้ที่จัด นะองค์พระกฐินนี้ ก็เป็นบุญนะฮะเป็นบุญจริงแล้วก็ตั้งมั่นจริงนะฮะ ก็เกิดความสมบูรณ์ทั้งภายนอกและภายในได้เหมือนกัน นะครับแต่บุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่รู้และไม่เข้าใจว่าการที่ผู้จัดเนี่ยเป็นผู้ที่สละ เป็นผู้ที่เกื้อกูลนะครับคือสละการกระทำเรียกว่าสละ สละการเกื้อกูลนะ การดูแล สละทั้งทรัพย์สละเวลาสละทั้งพลังกายกำลังใจนะครับ เพื่อจะให้บุญกุศลนี้เกิดขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นผู้จัดเนี่ยมันเหมือนกับทวีคูณนะครับ ก็จะได้บุญกุศลได้มากได้บารมีมากได้ปัญญาประกอบไปด้วย นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าเมื่อผู้พูดได้เกี่ยวข้องไปเนี่ย ก็ก็อยากจะได้ ให้ให้เรา ได้น้อมพิจารณาว่าการที่เราจะไปวัดกันเนี่ย ไปสร้างบุญกันเนี่ยมันต้องน้อมว่า มีกรรมดีแค่ไหนมีกรรม ที่ผิดพลาดแค่ไหนนะครับ เพราะการกระทำเหล่านี้มันสั่งสมนะ ทำให้เกิดความเศร้าหมองเพราะกรรมด้านจิตวิญญาณด้านศาสนาเป็นกรรมที่ ที่เป็นส่วนกลางนะฮะเพราะว่า มันทำยังไงดีจะให้ให้เขา ได้น้อมอนุโมทนากันนะด้วยความ อ่อนน้อมศรัทธานะฮะ อันนี้คือส่วนที่เราได้ไปสถานที่ เอ่อที่ที่แรก แต่แล้วเนี่ยผู้พูดเองก็ก็มีภารกิจ อีกที่หนึ่งนะครับ ก็สาธุการไปทำภารกิจ ไป มีการมอบถวายพระกฐินไปเรียบร้อยสมบูรณ์ ก็ก็ได้เคลื่อนย้าย นำไปก่อนไปอีกที่หนึ่งก็อยู่ ที่ บางปะมานะฮะก็เป็นวัด ขออนุญาตใช้ชื่อ วัดลาดหอยนะครับก็ ก็ได้ไปเนี่ยกำหนดการที่วัดนี้ได้ทอดตอนบ่ายโมงนะครับ ผู้พูดไปก็ถึงประมาณสัก เกือบเกือบเที่ยงห้าโมงกว่าๆเนี่ย พระคุณเจ้ากำลัง ฉันภัตตาหารกันนะฮะ ผู้พูดก็ได้สังเกตดูว่า พอ พอช่วง เพลเนี่ย คู่คนก็เหลือน้อยแหละเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทุกคนก็มีภารกิจก็ ก็เอ่อเคลื่อนย้ายกลับไปเพราะว่าเนื่องจากเป็นวาระของ เอ่อภัยโรคระบาดด้วย ผู้พูดก็ได้ได้รอรอเอ่อ คณะมาตามมาก็ ก็ก็ได้มา พบเจอกันก็ได้ มาดูพฤติกรรม เอ่อซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พูดไปไปช้านะฮะก็ก็ ก็จะเห็นว่าคู่คนเหลือน้อย โดยประมาณที่นี่น่าจะเหลือไม่เกินสัก ร้อยคนประมาณนี้ ไม่ถึงร้อยคนหรือเปล่าก็ไม่เห็น ในศาลาก็ดีหรือว่าอยู่ในลานข้างล่างก็ดีนะครับ ก็ได้ดูว่า กิจกรรมที่ที่เขาทำผ้ากฐิน ไปทอดตามประเพณีก็คล้ายๆกันนะครับคือ ก็จะนำองค์พระกฐิน เมื่อถึงเวลาประมาณ เที่ยงเศษๆเนี่ยเขาจะมี วยาประกาศนะให้ ผู้นำพระกฐินนะครับ แต่ละสายเนี่ยก็นำผ้าไปอธิษฐานรอบ อุโบสถกัน นะผู้พูดก็ได้ยิน นะครับว่า เขาจะมีอะไรนะมีเปิดเครื่องขยายเสียง เป็นเอ่อ เป็นเรียกว่าเสียงแห่เสียงโห่อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมได้ยิน พอดีพอดีคน ชักชวนไปเขาก็เชิญให้ไปนั่งทานข้าวอยู่ที่ครัวนะฮะผมก็ ก็ขอตัวว่าขอขอไม่ไปเดินเพราะว่า เนื่องจากยังไม่ได้ทานข้าวนะตั้งตั้งแต่เช้า ก็เลยไปนั่งทานข้าวอยู่นะครับก็บอกอ่ะเดี๋ยวให้ ให้ผู้ที่ที่มีโอกาส จะเดินไปอนุโมทนารอบโบสถ์ก็ ทำหน้าที่ไปก่อนนะครับ แล้วภารกิจที่มอบหมายเนี่ยผู้พูดเองก็ ก็เหมือนกับ เป็นตัวแทนของ ของโอกาสทอดกฐินวันนี้ด้วย เพราะว่าเนื่องจาก เอ่อทางคุณสมปองเนี่ยนะเขาได้เกริ่นไว้ในนามของบ้านสวนเรือนธรรม ได้มีโอกาสได้ประกอบพิธีกรรมไปด้วย เราก็เลย ก็เลยได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรม ที่วัดนี้ ก็ก็ถึงเวลาเนี่ยก็จะผู้ที่ เอ่อนำองค์พระกฐินขึ้นมาตั้งไว้ <coughs> ในสถานที่ศาลานะครับ ก็ได้ วยาก็ <coughs> ก็เตรียมการ ถวายผ้ากฐินกันนะครับ ก็จะเห็นว่า ว่าสิ่งที่อาจอาจจะเป็นสิ่งที่ เอ่อ หมู่พุทธบริษัทเหลือน้อยก็ได้ แล้วก็เหลือแต่ผู้หลักผู้ใหญ่นะ ก็ทำให้ มีความสงบนิดนึง ไม่ไม่ได้มี วาวาจา วุ่นวายอะไรนะฮะ เพราะว่าจะเงียบๆนะเราก็ดูว่าอ๋อมันร้อนด้วยครับ อากาศวันนี้ก็ร้อน ก็เสร็จแล้วเนี่ย คนก็ไม่มากเท่าไหร่นะ น้อย แต่แต่ก็ได้ความสามัคคี กันพอสมควรนะฮะ เราก็เลยได้มีโอกาส <coughs> ขยาย สาระเนื้อความให้กับผู้ที่ เอามาประกอบการทอดผ้ากฐินณวัดนี้กัน เล็กน้อยนะ ก็ได้ฝากแนวทาง ของการทำกรรมที่ดี เออมาที่วัด กันว่ามาแล้วเกิดประโยชน์อย่างไร เกิดโทษอย่างไร สิ่งที่ควร ร่วมใจกันดูแลศาสนาเนี่ย ก็ประกอบไปด้วย นะ พูดจากันนะครับ ก็ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ ทั้งสองวัดที่ผมได้ ไปเกี่ยวข้องมานะว่าอย่างไรก็ยังมี พุทธบริษัทเนี่ย ดูแลนะ ศาสนากันด้วย ด้วยความศรัทธานะครับ ด้วยความตั้งมั่นกัน นะก็ทุกอย่างก็ลุล่วงไปด้วยดีทั้งสองวัดนะแล้วก็ ก็ขอน้อมอนุโมทนานะครับ ในกิจกรรมวันนี้ นะครับ ก็ขอสวัสดี เพราะว่าก็คือการทำดีกันแหละครับ ก็ขอให้ อำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บันดาลให้ ท่านทั้งหลายที่มีจิตตั้งมั่นด้วยกุศล ก็ ส่งผลให้ท่านทั้งหลายนั้นเจริญไปด้วย ศีลที่ดีนะครับ แล้วก็ มีสมาธิตั้งมั่นอย่างดียิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็พร้อมกับมีปัญญา ประกอบไปด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ